Honda Dream เป็นชื่อที่ฝังอยู่ในหัวใจของคนไทยมายาวนานกว่า สามสิบ ปีรถที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความทนทาน ความประหยัดและความเรียบง่ายที่ตอบโจทย์ชีวิตประจำวันของคนไทยทั่วประเทศ และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Honda ก็ได้สานต่อตำนานด้วยการเปิดตัว Honda Dream หนึ่งร้อยสิบ รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับการออกแบบที่ทันสมัยกว่าเดิม แต่ยังคงเอกลักษณ์ความคลาสสิกในแบบที่ทุกคนจดจำได้ทันทีตั้งแต่แรก Honda Dream หนึ่งร้อยสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ที่ผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและความโมเดิร์นได้อย่างลงตัว ตัวรถได้รับการปรับปรุงให้มีเส้นสายที่คมชัดมากขึ้น ไฟหน้าแบบเลดทรงสี่เหลี่ยมที่ดูเรียบแต่เฉียบ พร้อมไฟเลี้ยวและไฟท้ายดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกทันสมัยขึ้น บังโคลนหน้าและครอบเครื่องถูกออกแบบให้มีความโค้งมนและพรีเมียมมากขึ้น ล้อแบบซี่ลวดที่ยังคงเอกลักษณ์ของ Dream เอาไว้แต่ใช้วัสดุที่เบาและแข็งแรงกว่าเดิม นอกจากนี้ Honda ยังเพิ่มตัวเลือกสีใหม่ทั้งหมด สี่ สีได้แก่แดงคลาสสิก น้ำเงินเข้ม ดำด้านและขาวมุก ซึ่งแต่ละสีสะท้อนความเรียบง่ายแต่ดูดีในทุกยุคทุก หัวใจสำคัญของ Honda Dream หนึ่งร้อยสิบ ใหม่อยู่ที่เครื่องยนต์รุ่นใหม่ขนาด หนึ่งร้อยสิบ ซีซี แบบ สี่ จังหวะ เอส โอ เอช ซี ระบายความร้อนด้วยอากาศที่ได้รับการปรับปรุงเพื่อให้ตอบสนองได้ดีขึ้นทั้งในรอบต้นและรอบปลาย ระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ รุ่นล่าสุดที่ช่วยให้การเผาไหม้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น พร้อมทั้งผ่านมาตรฐานไอเสียระดับยูโร ห้า ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าเดิม Dream หนึ่งร้อยสิบ ยังมาพร้อมอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่น่าทึ่ง เฉลี่ยกว่า หกสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเรียกได้ว่าเป็นรถที่ทั้งประหยัดและทนทาน เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถใช้งานทุกวันแบบไม่ต้องกังวลเรื่องค่าเทคโนโลยีและความสะดวกสบายในแบบยุคใหม่ ถึงแม้ Honda Dream จะเป็นรถในกลุ่มพื้นฐานแต่รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้กลับใส่เทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ยุคปัจจุบันมากมาย เริ่มจากระบบสตาร์ทมือพร้อมสตาร์ทเท้า มาตรวัดดีไซน์ใหม่แบบอนาล็อกผสมดิจิทัลที่อ่านง่ายขึ้น ช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่พอสำหรับเก็บของจำเป็นในชีวิตประจำวัน และยังมีเบาะนั่งที่ปรับปรุงให้หนานุ่มและนั่งสบายกว่าเดิม นอกจากนี้ยังมีระบบเบรกหน้าแบบดิสเบรกและเบรกหลังดรัมเบรกที่ให้ความมั่นใจทุกครั้งที่หยุดรถ อีกทั้งระบบกันสะเทือนหน้าหลังได้รับการปรับจูนใหม่ เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลทั้งในเมืองและบนถนนต่างจาก Honda Dream หนึ่งร้อยสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ สี่หมื่นสองพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เข้าถึงได้สำหรับทุกคน ทั้งผู้ใช้ทั่วไปนักเรียนหรือคนทำงานที่ต้องการรถที่ประหยัด ทนทานและบำรุงรักษาง่าย Dream หนึ่งร้อยสิบ ใหม่ยังมาพร้อมการรับประกันจากศูนย์ Honda ทั่วประเทศและอะไหล่แท้ที่หาง่ายราคาย่อมเยานับว่าเป็นการกลับมาของรถในตำนาน ที่พร้อมจะสานต่อความเชื่อมั่นของคนไทยในชื่อ Honda Dream อย่างแอร์คือการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและเทคโนโลยีใหม่ที่ลงตัวที่สุด เหมาะกับทุกเพศทุกวัยที่ต้องการความคุ้มค่าในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการขี่ไปทำงานไปตลาด หรือเดินทางไกล Dream หนึ่งร้อยสิบ ก็พร้อมจะพาคุณไปทุกที่ด้วยความประหยัดความทนทานและเอกลักษณ์ที่ไม่มีวันจางหายจากใจคน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมอเตอร์ไซค์ใหม่ สองพันยี่สิบห้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Honda Dream เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรถในตำนาน เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Dream ใหม่ล่าสุด เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Honda Thailand เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมอเตอร์ไซค์ประหยัดน้ำมัน เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Dream หนึ่งร้อยสิบ ใหม่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเปิดตัว Honda Dream สองร้อยสอง